น้องเบลดูอะไรอยู่ครับ อ่ะน้องเบลนี่ไก่ อึส น้องเบลทำไมไม่กินล่ะคะ
พี่ต้องคะน้องเบลมีอะไรจะถามอะค่ะ
อะไรเหรอครับ
คำว่าสามัคคีคืออะไรอะคะ
อืม เอาไว้อิ่มแล้วเดี๋ยวพี่จะพาไปหาคำตอบนะ
ค่ะ ไหนคะสามัคคีไม่เห็นมีเลย
น้องเบลดูนั่นสิ
มดเหรอคะ
ใช่ น้องเบลเห็นไหมว่ามดมันกำลังทำอะไรกันอยู่
ทำรังไงคะ
น้องเบลคิดว่าถ้ามดมันทำรังตัวเดียวแล้วรังมันจะเสร็จไหม
ไม่เสร็จแน่นอนค่ะ เพราะว่ารังมันใหญ่จะตาย
ก็นั่นสิครับ ถ้ามดมันไม่มีความสามัคคี รังของมันก็ไม่มีทางเสร็จแน่นอน
อ๋อ ถ้าทุกคนมีความสามัคคีเหมือนมดก็ดีสิคะ
เราก็เริ่มที่ตัวเราเองก่อน จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะ
ค่ะ น้องเบลจะเริ่มต้นที่ตัวเองก่อน ค่ะ น้องเบลจะเริ่มต้นที่ตัวเองก่อน
นี่ไงน้องเบล พระราชดำรัสเรื่องความสามัคคี เดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังนะ
ค่ะ
ความสามัคคีนี้เป็นคุณธรรมสำคัญประการหนึ่ง
เป็นคุณธรรมสำคัญประการหนึ่ง
ซึ่งหมู่ชนผู้อยู่ร่วมกันจำเป็นต้องมีและต้องถนอมรักษา และต้องนำมาใช้อยู่สม่ำเสมอ เนื่องด้วยสรรพกิจการงานที่เป็นส่วนรวมทุกด้านทุกระดับ ต้องอาศัยบุคคลหลายฝ่ายร่วมกันคิดร่วมกันทำ ทีนี้รู้แล้วนะความสามัคคีเป็นยังไง
ค่ะ น้องเบลสัญญาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น น้องเบลจะต้องรักษาความสามัคคี ความปรองดองไว้ตลอดไปค่ะ
แม่ครับ งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
ค่ะ
คนเราเกิดมาพร้อมกับภาระที่ยิ่งใหญ่
ต่างใจ รวมไว้ให้เป็นหนึ่ง
จำคำพ่อสอนและลึกทุกวันยิ่งซาบซึ้งจากหนึ่งถึงร้อยถึงพันกลมเกลียวให้นานนาน พ่อบอกให้ดูมันมนที่ทำรัง
แม้ตัวจะเล็ก แต่จิตใจช่างห้าวหาญ เพราะสามัคคี ก็เป็นพลังที่ยาวนาน จะทำสิ่งใดก็สมดังตั้งใจ
จับมือกันไว้เพราะเราคนไทยด้วยกัน สร้างความผูกพันทำทุกทุกวันให้สดใส จับมือกันเถอะพี่น้อง เราจะปรองดองเพื่อก้าวไป ให้เหมือนที่พ่อสอนไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว จะทำตามคำพ่อสอน
เพื่อเป็นหนึ่งเดียว